สวัสดีครับพบกับรายการ Baansuanronin อีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้เนื่องจากว่า ในสภาวะการโควิด -19 นะครับก็หลายๆคนก็มีความรู้สึกว่าอุ๊ย ใช้ชีวิตอยู่ลำบากข้าวของก็แพงเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ Baansuanronin เราจะมาปลูกผักกินเองด้วยกันนะครับซึ่งเทคนิคการปลูกผักของเราตรงเนี้ยไม่ว่าใครก็แล้วแต่จะเป็นบ้านสวนหรือว่าจะอยู่คอนโดก็สามารถที่จะทำได้ ก็อุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมก่อนเป็นอันดับแรกก็จะมีกระบอกฉีดน้ำนะครับผม แล้วก็จะมีช้อนตวงซึ่งสามารถประยุกต์ใช้ ช้อนโต๊ะที่บ้านได้นะครับและสิ่งสำคัญที่สุดเลยที่อยากจะแนะนำก็คือวัสดุ รองปลูกนะครับก็คือซังไข่นั่นเองหาไม่ยากนะครับสำหรับซังไข่ สามารถหาได้ตามร้านสรรพสินค้าทั่วไปนะครับหรือว่ากระดาษลังอะไรก็ได้นะครับผม และวัสดุปลูกที่สำคัญที่สุดนะครับที่เราใช้ในครั้งนี้ก็คือนี่ครับ ปุ๋ยมูลไส้เดือนนั่นเองนะครับผม อันนี้เป็นปุ๋ยที่ ได้มาจากการ กินของไส้เดือนนะครับมีแร่ธาตุอาหารสมบูรณ์นะครับผมและสำหรับวันนี้ผักที่เราจะปลูกก็จะมีผักเคลนะครับแล้วก็จะมีผักกาดหอมนะครับผมและสุดท้ายจะเป็นผักกวางตุ้ง ทำไมเราถึงเลือกปลูกในซังไข่นะครับเหตุผลก็เพราะว่าถ้าเราไปปลูกในแปลงเลยนะครับเราจะเสียเมล็ดพันธุ์ไปค่อนข้างมาก เมื่อเราหว่านไว้ในแปลงเนี่ย เราจะต้องมีการถอนออกแต่สำหรับการปลูกในซังไข่เนี่ยนะครับผมเราก็จะสามารถเลือกที่จะปลูกต้นต่อต้นได้เลยครับผมตอนนี้เราก็จะเริ่มทำการปลูกผักของเราแล้วนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับเราจะนำปุ๋ยมูลไส้เดือนนะครับซึ่งมันก็คือดินแหละครับผมใส่ไว้ในซังไข่ใส่ให้เต็มเลยนะครับง่ายๆครับเทลงไปเลยก็ได้ โต๊ะอาจจะเลอะนิดนึงนะครับ ทีนี้เราก็เกลี่ยเลยครับ เกลี่ยให้ทั่ว ซังไข่มันเป็นรูนิดนึงไม่เป็นไรนะครับ24 รู24 ช่องก็จะได้ทั้งหมด24 ต้นด้วยกันนะครับผม สำหรับปุ๋ยมูลไส้เดือนนะครับเดี๋ยวนี้หาไม่ยากแล้วนะครับผมมีขายทั่วๆไป ตอนนี้ราคาประมาณอยู่ที่ ถุงละ35 บาทนะครับตอนนี้เราก็เกลี่ย ปุ๋ยให้เข้ากันนะครับ เอาละครับ เพราะว่าเราทำเป็นแปลงเพาะเฉยๆนะครับหลังจากนี้เราก็สามารถ มีคุณไส้เดือนติดมาด้วยนะครับเดี๋ยวเราต้อง พากลับแปลง มาจากไหน เอาละครับเป็นที่เรียบร้อย รายการต่อไปพรมน้ำสักนิดนึงนะครับ ให้มีความชุ่มชื้น สุดท้ายครับได้เวลาปลูกผักของเราแล้วนะครับผมจะปลูก1หลุมต่อ2เมล็ดนะครับ แต่ที่จริงเมล็ดมันเล็กอะครับผมก็อาจจะลำบากนิดนึง เราขุดหลุมก่อนนะครับ นิ้วของผู้ชายด้วยใหญ่ เบ้อเร่อเท่อเลย บางหลุมก็อาจจะมี เนื้อปุ๋ยน้อยไปสักนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าในส่วนของมูลไส้เดือนเนี่ยถือว่าเป็นปุ๋ยที่มีความละเอียดค่อนข้างมากอยู่แล้วนะครับผม พยายามอย่าฝังเม็ดผักของเราไว้ลึกเกินไปนะครับ ฝังไว้ตื้นๆนิดนึง ครับ ซังไข่เป็นกระดาษหาง่ายด้วยนะครับผมเอาละครับ อันนี้เป็นเม็ดเคลนะครับผมผักจากออสเตรเลีย สัก แค่นี้ก็แล้วกันนะครับผมจะทำการหว่านแล้วนะครับผมอันนี้เม็ดเคลนะครับ ฟึบ เพื่ออัตราความอยู่รอดนะ การทำแปลงเพาะอย่างเงี้ยครับมันจะเป็นข้อดีสำหรับ ผักที่มีราคาแพงนะครับเราจะได้มีโอกาส ไม่ใช้เมล็ดพันธุ์เปลืองจนเกินไปนะครับ เก็บไว้ในซอง โอเคครับในส่วนของเมล็ดเคลผ่านไปละอย่างที่อันที่2นะครับผักกวางตุ้งนะครับผม ก็ไม่ต้องใช้ในปริมาณที่เยอะนะครับ โรยไปเลย ฟึบ เรียบร้อยไปแล้วนะครับกับ เมล็ดพันธุ์ที่2ผักกวางตุ้งนะครับผม และสุดท้ายครับผม ผักกาดหอม ครับ อันนี้ของโปรดผมเลยนะครับ ปกติแล้วนะครับการเพาะกล้าพันธุ์เนี่ยประมาณ 3-7 วันละเราก็จะเห็นแล้วครับว่า ต้นไม้ของเราจะงอกหรือเปล่า รอบนี้เอาออกมาน้อยนึง โอเคครับเรียบร้อยครับผม สุดท้ายทำการกลบครับ หลังจากนี้ ใครจะโตก่อนกันโอเคครับ เรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับการปลูกผัก ในซังไข่นะครับผมสามารถ นำไปทำได้ที่บ้านของท่านได้เลยนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอีก 3-4 วัน 5 วัน 7 วันข้างหน้าว่า ผลผลิตหรือว่าต้นอ่อนของผักเนี่ยขึ้นมาแล้วจะเป็นยังไงและเราจะย้ายปลูกยังไงนะครับผมเนื่องจากว่า เราอยู่ที่สวนเนี่ยบางที อุปกรณ์ในการทำมาหากินของเราอ่ะจะไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ จะเป็นเทคนิคการย้ายปลูกนะครับโดยการใช้ซังไข่ในการเพาะกล้าผักของเรานะครับอันนี้เป็นซังไข่ที่เป็นกระดาษนะครับผมพร้อมกับผักอยู่ 2-3 ชนิดด้วยกันที่เราปลูก ในเวลานี้ข้อดีที่เราใช้ซังไข่ก็คือว่ามันเป็นกระดาษนั่นเองเพราะฉะนั้นมันสามารถย่อยสลายเข้าไปที่แปลงได้แต่อันนี้เทคนิคนี้เป็นเทคนิคที่คิดขึ้นมาเองนะครับตอนที่เราอยู่ที่สวนเพราะว่ามันมีความไม่สะดวกหลายอย่างทั้ง ถุงปลูกหรือว่า ถาดเพาะเราหายากมากเลยเราก็เลยใช้ซังไข่ที่เราสามารถหาได้ที่บ้านเราเทคนิคการย้ายแปลงปลูกไม่ยากเลยครับ เดี๋ยวตามมาดูกันว่าหลังจากนี้อีก 30-40 วันมันจะเป็นยังไงวิธีการนะครับผม ตอนนี้สังเกตดูนะครับ ผมได้ขุดแปลงปลูกไว้แล้ว ดินนี้ก็เป็นดินที่เตรียมไว้แล้วประมาณอาทิตย์หนึ่งเหมือนกันนะครับผม วิธีการปลูกก็ไม่มีอะไรยากเลยครับ ย้ายมันไปทั้งถาดเลยครับ นี่เป็นวิธีทดลองนะครับ เผื่อใครอยากจะได้นำไปใช้ ปลูกลองปลูกที่แปลงดูนะครับว่าเอ้ยวิธีนี้น่าสนใจดี เพราะว่าอย่างหนึ่งก็คือว่าต้นไม้มันเข้าแถวพอดีเลยครับผม ต้นไม้มันจะเรียงแถวเรียงหนึ่งกันพอดีเลย เราก็ไม่ต้องมาจัดแปลงใหม่ให้เสียเวลานะครับ และอย่าลืมนะครับการย้ายแปลงปลูกทุกครั้งต้องทำตอนเย็นนะครับผม ไม่ทำตอนเช้านะครับ เนื่องจากว่าต้นไม้จะได้ใช้เวลาในการเซตตัวเอง ให้เข้ากับแปลงด้วยนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ปลูกที่เราใช้อยู่ในตอนนี้ก็คือ ปุ๋ย ที่เป็นทำมาจาก มูลไส้เดือนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีธาตุอาหารอยู่ในระดับหนึ่ง สำหรับผักที่เราปลูกนะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมด3อย่างด้วยกันมีผักกาดหอม มี ผักกวางตุ้งแล้วก็ผักเคลจะเอาอะไรใส่เข้าไปในแปลงเยอะมากในแปลงเพาะตรงนี้นะครับเพราะว่าดินมันก้อนค่อนข้างใหญ่นิดนึงเดี๋ยวเราปล่อยให้เขาเคลื่อน เจริญเติบโตไปเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่า สูตร แปลงเพาะที่ทำมาจากซังไข่เนี่ยแล้วเอาย้ายลงมาปลูกในแปลงเลยเนี่ย จะประสบความสำเร็จหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวมาติดตามกันตอนต่อไปนะครับ ก็วันนี้ Baansuanronin เรากับเทคนิคแบบนี้นะครับ ลองติดตามดูว่าจะประสบความสำเร็จหรือไม่ แต่ถ้าจะให้ดีอย่าลืมกด Subscribe ติดตามช่องของเราด้วยนะครับ Baansuanronin นะครับผม แล้วก็แฟนเพจของเราด้วย ก็สำหรับวันนี้ มาลุ้นไปกับเรานะครับ แล้วพบกันใหม่ กับความสำเร็จของเราสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ